รีวิวหน้าจอทำงานสาย Creator กับ ViewSonic Color Pro สำหรับนักตัดต่อและแต่งภาพ วันนี้นะคะครีมก็อยู่กับหน้าจอที่ออกแบบมาเพื่อกำจัดปัญหากวนใจของเหล่า Creator ค่ะ อย่างเช่น สีเพี้ยนบ้าง สีไม่ตรงบ้าง ซึ่งจะไม่เกิดปัญหากับจอตัวนี้นะคะ นั่นก็คือจอตัวนี้เลยค่ะกับ ViewSonic Color Pro VP2776 นะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ทำงานสายตัดต่อนะคะ ที่ต้องการ grading สีให้ตรงนะ นอกจากนี้ยังเหมาะสำหรับนักแต่งภาพต่างๆนะคะ ที่ต้องแต่งภาพให้สีไม่ผิดเพี้ยนนั่นเองค่ะ เพราะนอกจากสเปคที่ให้มาแบบจัดเต็มแล้วนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมเขาก็ให้แบบจัดเต็มเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยดียิ่งขึ้น เป็นยังไงคะเพื่อนๆ น่าสนใจใช่ไหม ถ้าพร้อมแล้วครีมจะมารีวิวให้ฟังค่ะ เดี๋ยวครีมจะให้ดูสิ่งที่ให้มาในกล่องก่อนเลยนะคะ พอเราซื้อหน้าจอตัวนี้มาสิ่งที่เขาแถมมาให้นะก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Color Pro Wheel นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยการทำงานรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเป็นวงล้อหมุนค่ะ เพื่อปรับสีนะคะ ในโปรแกรมตัดต่อต่างๆ อย่างเช่น Adobe Premiere Pro นะคะ หรือว่า Photoshop นั่นเองค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของเขานะคะ พอเปิดออกมาเนี่ยจะเป็นตัว Calibrate หน้าจอของเรานะคะ ให้สีตรงไม่ผิดเพี้ยนและก็แม่นยำอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือซีลกันแสงนั่นเองค่ะ ซึ่งจะช่วยปิดบังนะคะ ไม่ให้แสงด้านนอกมารบกวนแสงของจอนั่นเองค่ะทำให้สีที่เรามองเห็นไม่ผิดเพี้ยน สุดท้ายนะคะ สายเชื่อมต่อที่มีมาให้ก็จะมีสาย power 1 เส้นค่ะ DisplayPort 1 เส้น USB Type B to Type A 1 เส้น มาดูในส่วนของหน้าจอกันบ้างนะคะ หน้าจอของเขาจะอยู่ที่ขนาด 27 นิ้วค่ะ ซึ่งครีมถือว่ากำลังดีเลยนะ เพราะว่าถ้าขนาด 24 นิ้วนะคะ อาจจะเล็กไปสำหรับการทำงานสายนี้ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นหน้าจอขนาด 32 นิ้วบางทีเนี่ยพื้นที่มันอาจไม่เอื้ออำนวยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าจอขนาด 27 นิ้วกำลังพอดีเลยล่ะค่ะ ดีไซน์โดยรวมของเขานะคะ ก็จะออกแบบมาเรียบๆ แต่ให้ความรู้สึกเป็นจอที่พรีเมียมมากๆเลยนะคะ อาจจะไม่ได้มีลวดลายหยักๆ หรือว่ามีไฟเหมือนกับจอ gaming นะ ซึ่งด้านหลังของเขานะคะก็ยังมีไฟ Backstage Light ด้วยนะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสี warm light ค่ะ เวลาที่เราทำงานในห้องมืดๆนะคะ แล้วเราจะไม่ล้าสายตาเวลาจ้องหน้าจอเป็นเวลานานๆนั่นเองค่ะ ซึ่ง built-in ด้านหลังมาให้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังขอบจอทั้ง 3 ด้านของเขานะ ก็มีช่องสำหรับใส่ซีลกันแสงมาให้ด้วย มีปุ่มเปิดปิดปุ่ม Joystick Control อยู่ด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอื้อมมือขวาไปใช้งานได้แบบสะดวกเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะคะของจอตัวนี้เลยก็คือนี่ค่ะ ฐานของเขาเนี่ยเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะ ออกแบบมาเพื่อให้สามารถที่จะรองรับน้ำหนักหน้าจอได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ และนอกจากนี้นะคะ ตรงฐานของเขายังมีหลุมกลมๆตรงนี้ด้วยค่ะ ไม่ใช่ไว้สำหรับวางแก้วน้ำนะคะ แต่ว่าไว้สำหรับการวาง Color Pro Wheel นั่นเองค่ะ เวลาที่เราใช้งานเสร็จแล้ว ขึ้นมาอีกนะคะ ตรงฐานด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นแกนจอนะที่สามารถที่จะปรับได้ทุกทิศทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการปรับให้สูงขึ้นต่ำลงนะคะ ก้มเงยค่ะ หรือว่าหันซ้ายขวาก็ได้ รวมไปถึงสามารถปรับเป็นแนวตั้งก็ได้ ซึ่งครีมชอบมากๆเลยค่ะ ถือได้ว่าออกแบบมาเป็นอย่างดี ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะมี HDMI 2 พอร์ต Display Port 1 พอร์ต USB Type C 2 พอร์ต USB Type B 1 พอร์ต USB Type A 2 พอร์ต Micro USB 1 พอร์ตค่ะ ไว้สำหรับเชื่อมต่อกับตัวนี้เลยนะคะ Color Pro Wheel นั่นเองค่ะ และก็ยังมี Audio Jack 3.5 มิล 1 พอร์ตค่ะ มาถึงสเปคหน้าจอกันบ้างนะคะ อย่างที่ครีมบอกไปว่าหน้าจอของเขาขนาด 27 นิ้วค่ะ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ Quad HD หรือ 2K นะคะ 2560 คูณ 1440 พิกเซลค่ะ ส่วนอัตราส่วน 16:9 การใช้งาน Creator นะคะ กับหน้าจอที่เป็น 2K ค่ะ ก็จะทำให้หน้าต่างการทำงานของเราเนี่ยมีพื้นที่วางเครื่องมือต่างๆ เพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นเราใช้งานโปรแกรม Premiere Pro ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเพิ่มพื้นที่การวางเครื่องมือต่างๆ ได้ แถมยังเห็นไทม์ไลน์ได้กว้างขึ้นค่ะ ช่วยประหยัดเวลาทำงานมากขึ้นไปอีก แล้วจอตัวนี้นะคะจะให้ refresh rate อยู่ที่ 165 Hz ค่ะ ถ้าใช้ร่วมกับงานที่เป็นแอนิเมชันหรือว่า motion นะคะ ก็จะเห็นภาพทุกเฟรมได้ลื่นไหลมากขึ้นไปอีก panel ของเขานะคะก็จะเป็น IPS Nano ค่ะ ที่คมชัดทุกมุมมองนะคะ ในส่วนของขอบเขตสีนะก็จะเป็นสูงสุดเลยนะคะ DCI P3 98% ค่ะ หรือว่า sRGB 133% นั่นเอง ก็เรียกได้ว่าให้ค่าขอบเขตสีมากว้างมากๆเลย และนี่นะคะก็คือทั้งหมดของหน้าจอ ViewSonic นั่นเองค่ะครีมเชื่อว่า Creator ที่กำลังดูอยู่ต้องรู้สึกว้าวมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่างที่บอกไปนะว่าหน้าจอตัวนี้ค่ะเขาออกแบบมาเพื่อการทำงานด้านภาพโดยเฉพาะ จึงจำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะคะ ที่จะทำให้การทำงานของเพื่อนๆไหลลื่นมากยิ่งขึ้น และสำหรับใครที่สนใจหน้าจอตัวนี้ราคาของเขาจะอยู่ที่ 29,900 บาท รับประกันให้ 3 ปี On-site Pick and Drop ค่ะ ก็คือรับเครื่องไปซ่อมที่ศูนย์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ นอกจากนี้แล้วนะที่พิเศษของรุ่นนี้นะคะก็คือ VP Series ค่ะ ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆเปิดจอมานั้นแล้วมัน Bright Dot นะคะเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้ทันทีเลยค่ะ และพิเศษของพิเศษยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆไปซื้อในงาน Commart Big Deal 2023 นะคะ ลดไปอีก 2,000 ทันทีเลย เหลือ 27,900 บาทค่ะ หรือสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ผ่าน www.jib.co.th ค่ะ หรือว่า Line @jibonline นั่นเองนะคะ สั่งครบ 3,000 ส่งฟรีตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ